ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับวิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนาเด้อพี่น้องนะครับ เอามาดูครับมาดูนะครับสีข้าวโอ้ เก้าห้าศูนย์สี่ครับรับบทนะครับนี่โอ้ ไอ้พาเดินไปดูใกล้พี่น้องนะครับอ่า สีข้าวครับทีมงานไล่ลินทองนะครับ เก๋ใหญ่ยืนอยู่โน่นแหละครับนั่น โอ้ได้สิบถุงเลยตอนนี้แม่ข้าวเดียว บาด โอ้ได้ข้าวสิบถุงแล้วพี่น้องแป๊บเดียวนะครับ โอ้ โอ้ เขาเราแตกว่าไม่ไง นี่นะครับข้าวนะครับ
ไงบ่ไงบ่
มาทางนี้พี่น้องมาทางนี้นะครับโอ้โห มาดูการทำงานเต็มๆนะครับพี่น้องนะครับนี่
เอาเดี๋ยวเว้ยเอาเดี๋ยวเว้ย บ้างของของสามหน่อยของงานจะเที่ยว
โอ้สีข้าวได้เร็วมากเลยนะครับ อืม แป๊บเดียวครับจะหมดหกล้อแล้วนะครับ
โอ้ยลม
อ่า โอ้โห โอ้เขาฟ่งเขาฟ่งเขาฟ่ง เขายังเนี่ยเอา เขาพันอีเตี้ยป่ะ เขาพันอีเตี้ยป่ะ
โอ้ย
โอ้เขาเม็ดใหญ่เนาะ โอ้ก็ยอมไม่ได้ไร โอ้ เอาจะหมดรถแล้วครับจะหมดรถแล้วนะครับนี่นะโอ้โห โอ้หมดออกหลักเลยมือยัดครับมือยัดเออ ดูมือยัดพี่น้องมือยัดนะครับอ่า อืมเอาดับเคียง
หนึ่งสอง
เออได้หลายแต่ว่าเขาไหม
สามสี่ห้าหกโอ้ได้สิบสามสอบครับเนี่ย
ว่าน่ะสิบสามถอบพุ่นไหม
ว่า
สีแป๊บเดียว
ขั้นหน่อยได้สามสอบขั้นใหญ่ก็จะเขาเม็ดน้อยก็จะบ่ได้หลายเป็นนี่ดอก
อันนี้เขาพันยังเนี่ย
เอาเม็ดใหญ่เอา
เขาอีเตี้ยหรือเปล่าครับ
หอมสมบัติของสมของมันยังหอมผู้พันเนี่ย
โอ้หอมผู้พัน
อ่า
อืม เขาให้หรือเขานะ
เขาหน้าเขาหน้า
เขานะ
เขาหน้าเขากลาง
โอ้เป็นตาหอมดีเนาะนี่เนาะ
จากว่า
ข้าวเหนียว
โอ้มีซุปเปอร์เด้เพิ่นน่ะ
เม็ดไง ครับ เอาคันนี้ออกไปโอ้นี่นั่นอยู่
กำลังถอนอยู่
โอ้ทอนอยู่ทอนอยู่เอาทอนทอนทอน <laughs> เอาพี่น้องบรรยากาศสดๆนะครับนะ เราทำคลิปด้วยนะครับอืม ทุกยินวันไปเลยนะครับเนื่องจากไม่ค่อยมีเวลานะพี่น้อง
เจ้าก็สอนมันเนี่ยแม่ว่ายังลูกจะสอนลูกสอนหลานบ่เป็นเนี่ย
อ่า อ่ายกครับยกคราวนี้ยกครับ
ทำหยังอย่าใส่เห็นแต่ผลประโยชน์แค่ว่าห้าบาทสิบบาทได้เนี่ย
อ่ายกไปโอ
บ่ห้ลายว่าก็คุยกับเขาดีๆตัว
ย ถอนถอนถอนครับถอนถอนถอน
เฮ็ดไปแล้วมันที่ผลกระทบบ่แพงบ่แพงเลยแต่ที่แรงหยังคือบ่เว้ากัน
อ่า
เฮ็ดกับปานนี้เหรอเฮ็ดใส่กันน่ะมันสิหนังนิสัยมันน่ะ
นี่ครับข้าวกองข้าวอีกนะครับนี่นะอ่า
เอาใส่แต่ใส่ เราบ่รู้กันนั่นเราสิได้เข้ามาหาข่อยจะเช้าเดี๋ยวเราบ่รู้เรื่องอ่ะ เอาตัวผู้ใดเขาจะไปโวยวาย
ได้จากฟ้อนนั่นเนี่ย
ใส่ว่าคนหนา เขาเอาหยังไปนำเขาเจ้าไปยัง
มันจะกลายสดๆครับพี่น้องนะครับ
ไปเก็บร้อยกว่าพุ่นน่ะ
อ่า อีถอยป่ะ โอ้ยเดินมาหน่อยจากน้อยเอามา อ่า อ่ะนะครับย้ายอีขาวออกมาก่อนนะครับ โอ้สี่ล้อเล็กครับพี่น้องสี่ล้อเล็กนะครับนี่นะโอ้โห นี่เนาะ น้องฟ้าใสครับอดีตเคยเป็นรถเรานะครับนี่นะอ่า ตายแล้วโอ้เครื่องแรงมันเดิมครับนะน้องฟ้าใสนะครับอืมอืม เอ้ย อดีตเคยเป็นรถผมนะครับแล้วผมขายให้กับทีมงานนี้นะครับรถคันนี้นะพี่น้อง อ่าคันนี้ผมซื้อมาจากอุบลนะครับ เครื่องยังนิ่มดีเหมือนเดิมนะครับนะโอ้โห สุดจัดพี่น้องสุดจัดนะครับ แหม นิ่มมากเลยนะครับ เมื่อก่อนก็ไปลากอ้อยเข้าโรงงานนะครับที่โกสุมนะครับเมื่อก่อนนะอ่า เห็นอ้อยเข้าโรงงานวังขนายนะครับที่โกสุมนะครับรถคันนี้นะอ่า อ่าน้องฟ้าใสเรานะครับไปไป นิ่มครับนิ่มครับเครื่องนิ่มมากเลยนะครับพี่น้องเสียอย่างเดียวไม่มีแอร์นะครับ เครื่องนิ่มมากนะครับนะขับทางไกลประหยัดน้ำมันสุดๆเลยครับพี่น้องนะคนคันนี้นะ อ่า นะอีขาวจะออกมาอ่า ขยับเรียกเปลี่ยนกันนะครับอ่า โอ้ เอาละเอาละอีขาว ไปถอยไป เดินหน้ามา อ่าชมบรรยากาศสดๆเลยพี่น้องก็บวกกับทำคลิปไปด้วยนะครับนะอ่า ดูถอยครับถอยยาวๆนะครับคันใหญ่ดูจะไข่ข้าวเยอะขนาดไหนนะครับ ข้าวพันธุ์เดียวกันไหม โอ้น่าจะสีปนกันเลยนะครับนี่นะ เออ อ่าแล้วถอยไปแล้วพี่น้องนะครับ อ่า บรรยากาศสดๆครับนะบวกกับการทำคลิปนะพี่น้องนะนี่ เทียบท่าครับนะเทียบท่าเทียบท่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้หอมไปแล้วเนี่ย
เออเสียงยังนิ่มดีคือเก่าเนาะ <laughs>
เนี่ย
เสียงนิ่มดีคือเก่าดอกรถอ่ะ
นี่มาบาไปเดี๋ยวนี้หอมเอาไป
ฮะ
เดี๋ยวนี้
โอ้ยผมไปเอามาได้
เดี๋ยวเอาไปเอาได้หรอ
<laughs> ครับ อ่านะครับ ตำแหน่งหาตำแหน่งครับถอยหาตำแหน่งครับ
ลุงเรียนด้วยครับ ลุงเรียนว่าดิ
เสียบปาล์มครับเสียบปาล์มอ่า
ยังยังมีทำ
หืม มันนิ่มดีเคียงเนี่ยเคียงดีปะคักเลย
ยังมีตัวรถกัน
เออแห้งไงแห้ง
เอาเฮ็ดมันจะเอาเฮ็ดแต่ไม่ก็ตัดลงไม่
<laughs> เออตัดตะขอกกระเทือนปะ <laughs> เคียงนี่โอ้ยแข็งหลายแล้วกันเนี่ยสุดยอด เอานะครับพี่น้อง ไม่ห้องรอไม่ห้องรอเออไม่ห้องรอ บรรยากาศสดๆครับนะ จะเริ่มแล้วพี่น้องจะเริ่มแล้วนะครับนี่เอา น่าจะได้ถ่ายที่งานเดียวละมั้งปีนี้พี่น้องหรือยังไงนะครับสำหรับงานสีข้าวนะครับนะเออ ปีที่แล้วเราก็ถ่ายสองเจ้าสามเจ้านะครับนะเนื่องจากว่าเวลาไม่ตรงกันครับนั่นเลยไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ปีนี้เราก็ถ่ายเอาวิวงามนี่แหละพี่น้องนะครับนะบรรยากาศภูเขาล้อมรอบครับนะติดทุ่งนานะครับนี่นะ โอ้โห อ่ะกำลังยกอ้อไหว้ครูพี่น้องนะรถคันสองเทียบท่านะครับ เออ นะยังไม่ได้ที่นะครับยังไม่ได้ที่นะอ่า ยังไม่ได้ที่ครับ เป็นที่ที่ชาวบ้านมาสีข้าวแล้วครับ ตรงนี้นะครับนะพี่น้องนะ ส่วนมากบ้านผมจะทำเป็นข้าวไร่กันนะครับนะ ไม่ค่อยชอบสีอยู่ไร่นะครับก็ขนใส่รถนะครับ ก็มาสีตรงนี้แหละครับเนี่ยเนี่ย แล้วก็จะมีนะครับทีมงานนะครับ เขาจะมาเอาเฟืองนะครับ เอาฟางไปอัดนะครับนะ โดยใช้เครื่องเล็กนะครับใส่เครื่องคูโบต้านะพี่น้องนะครับนะสูบเดียวนะครับ อ่า อ่ะถอยมาถอยมาอ่า บรรยากาศสดๆครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย หน้างานสดๆครับหน้างานสดๆ อืม
เพราะว่าบ่แยกก็เจ้าเอาใช้กัน
เดี๋ยวต้องแยกตัว เออ ไม่แยกเขายังไงเนาะมันก็ปนกันตัวเนาะ อ่ะโอเคครับนะสำหรับคลิปนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องนะครับสวัสดีครับ